ohokids.
อันนี้เราอยู่ในเกมอะไรครับเนี่ย Dangerous ATV Driving ใช่ไหม
เอ๊ะ
อ่า
ขอ respawn ก่อน อืมสงสัยมันต้องเอาอันนี้
อ้าว ไปเราจะขับรถไปละ เราจะไปซิ่ง
จะขับรถหนูไหม
ซิ่ง atv นี่เลี้ยวสีแดง นะฮะ ไปเปล่าโอ้โหท่านั่ง โอเค let's go ไป
ไป
เออ ไปแล้วไปแล้ว เราจะต้องไปให้ไกล ไปถึงเส้นชัยเว้ย ตกตก ไปไป โอ้ชนชนชนถอยก่อนถอยก่อนถอย เอาลงทำไมอ่ะเร็วไปเร็วขึ้นมา ไปเกาะแน่นๆนะระวังหล่น ไปแล้ว นั่นนั่นนั่นใครสะกิดป่ะมีคนสะกิดแน่ๆ ไปแล้ว checkpoint หนึ่ง อ๋อขับรถเหรอ มามาไปด้วยกันนะ โอเค ไป ไปแล้ว ร่วง เฮ้ยมา checkpoint มา โอ้โหชนกันแล้วจะไปไหนเลย พร้อมยัง เอารถคว่ำไปแล้วนะ respawn ใหม่มั้ง ไปรีใหม่ดิ แล้วจะขับได้ไง รีใหม่รีใหม่ โอเค พร้อมยัง ไปเลย <laughs> โชคดีนะ ไปเร็วไปเร็วอย่าซิ่งดิ ไปแล้วไปแล้วนะ โอ้ย เนินโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โลกจะได้ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย ไปแล้วแล้วไปแล้วไปแล้ว ค่อยๆก่อนค่อยๆเดี๋ยวเราตกสะพาน
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยมาแล้วเหรอเฮ้ยตามหลังมาแล้วเหรอ ไปแล้วไปแล้วหนีก่อนหนีก่อน อ่าเราอยู่ตรงสะพานแล้วโอ้ยแรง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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราดูเพื่อนเฮ้ยมาแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อ่ามา ถึงสะพานแล้ว เราจะไปที่ save point ที่สองไหม เฮ้ยเจอ เจอเพื่อนร่วมทางแซงแล้วแซงเพื่อนร่วมทางไปแล้ว โอ้ยเบรกเบรกเบรก โอ้โห ทางมัน อ่า โอ้ยเลี้ยวก่อนเลี้ยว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 โอ้โหเป็นก้นหอยเลย อ่าไปเกือบล่วงเกือบล่วง เย้เรามาถึง save point ที่สองแล้ว เย้ เรา เราจอดรอเพื่อน ขับรถขับรถสิ่งมาแล้ว
เหลือ
เอ๊
เยอะ
เพื่อนมาถึงยังเนี่ย เพื่อนช้าจริงๆเลย
เยอะ
<laughs> อ่าเอารถใครมานั่งอยู่หลังรถแล้วเนี่ยไป ซิ่งแล้ว อุ้ย สู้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  เอามีเพื่อนร่วมทางใครก็ไม่รู้เนี่ย นั่งรถเขา ชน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  ชนชนชน
ไม่เลยเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่ save point ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเกือบไปแล้ว อ่าโถ ไม่ได้หรอกเราต้อง ให้ความสำคัญกับชีวิตผู้โดยสาร โอ้ ทางอะไรเนี่ย เออ
จับมือ
อ่าเพื่อนชวนขึ้นไป เกาะหลังไงเกาะหลัง โอ้โห เมื่อกี้เราเป็นคนขับเราเป็นผู้ซ้อนแล้ว
พ่อไปสอนใคร
ไม่รู้ เหมือนหนูแหละหนูซ้อนเขามาน่ะ
Watch out, watch out, watch out, watch out!
ล่วง เออตลกอ่ะเกมตลกอ่ะ อ๋อเรามีเคมสคริปต์ด้วยเนาะ เพื่อนเพื่อนจะป่าเราไปเออเรามีคนขับรถให้
เฮ้ย
ตอนไหน โถ่ เดี๋ยวไม่ได้ไปไหนเลย
แดงได้ไงอ่ะ
แล้วเคมเมื่อกี้นี่ไง
แค่จากไหนอ่ะ
ไอ้ ไอ้ก็ไม่รู้
แคมจากไหนเนี่ย
ใช่
ไหนอ่ะ
เมื่อเมื่อกี้อยู่ตรงแถวๆนี้แหละจำไม่ได้แล้ว
เย้
สปินกับสปินสปินสปิน อืออ๋อได้สเกม ครับ รอดไปเนี่ย เออ เฮ้ยมาถึงแล้ว อ่า อ้าวยังไม่มาถึง save point สองอีกเหรอเนี่ย โอ้โหแม่เขาตัวสูงจังเลยอ่ะ อ่ะ ไป
เพื่อนจะไปได้
นั่นน่ะสิ
นอนด้วย
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอกันตรงนั้นแหละ มาแล้ว โอ้โห เพื่อนเรานั่งชิลเลยอะ ชิลเกิน ไม่ไหวหลุด ไม่ไหว เออ ไปแล้วไปแล้วระวังตกหลุมนะ ไปแล้วเราผ่านห้าพันแล้วตอนนี้กำลังไป เข้าอุโมงค์แล้วครับ เดี๋ยวซ้ายซ้ายซ้ายนิดนึงเดี๋ยวซ้ายหน่อย โอเค ค่อยๆไปลมแรงนะลมแรง ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวขวานิดหน่อย โอ้โห สบายอยู่แล้ว โอ้โหคนนั่งชิวมาก เอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆไปตรงกลางมีหลุมนะ ไปเลยไปเลย ต้องเหยียบต้องเหยียบเออไปเลย จะถึง save point แล้วอีกนิดเดียว สู้ โอ้โหโยกโยกสุดตัวเลย โยกสุดตัวเลยคนขับ ค่อยๆไปเร็วๆ อีกนิดเดียวข้างหน้าเป็น save point แล้ว จุด checkpoint ที่สามเลย go go go
ตกไม่หาเลยนะ
go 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 เอ้ยเย้ checkpoint ที่สามไปเลยลุย โอเคเราถึง checkpoint ที่สาม
พ่อเป็นคนขับบ้างพ่อเป็นคนขับไปด้วยกัน
มา ไปก่อนเลยไป ห้ามชนกันเดี๋ยวรถล้ม ค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้ มาแล้ว อืด โอ้ย ไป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  เฮ้ยรถรถ ล่วงไปแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
อ้าว
ไป
ลองพ่อดู
ไป เราไปที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ซัดแล้วเรา ชึบ โอ้โหเกือบเลยเกือบเลย ปึ๊บปึ๊บโอ้โหทางมัน คดเคี้ยวอะไรขนาดนี้ ปึ๊บ โอ้สะพาน สะพานเราเจอสะพานเล็กๆโอ้ยเกือบไม่รอด อุ้ยเบรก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 
ได้แล้ว
ไปแล้วไปแล้วค่อยๆไป เฮ้ยจะเส้นชัยแล้วเหรอ ถึงยัง ถึงแล้วเหรอไปเร็วๆสิเร็วๆสิ ค่อยๆไปค่อยๆไปน้องโปรยไปเส้นชัยแล้ว เอาไปสิเร็วๆ ค่อยนะครับค่อยๆนะครับ เก้าพันห้าร้อยซัดแล้วโอ้ยไหลไหลไหล จอดนะครับรถติดครับช่วงนี้รถติด อีกห้าร้อยถึงเส้นชัยแล้ว เอ้ยอืดอืดอืด อ้าวเข้าอุโมงค์ก่อนนะ งงงงงเฮ้ยคว่ำกระโดดเฉย ไปแล้วแตกแล้ว เฮ้ยทำไมปิวอะ ทำไมมันปิวอะ ทำไมมันเรียกปิวอะ อะไรอะ
อะไรอ่ะ
งงเลย เอาใหม่ครับกดสกิปมาแล้ว ค่อยๆไปค่อยๆไป ชึบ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  เราจะถึงเส้นชัยไหมเนี่ย
ไหน
ใช่ไม่รู้เหมือนกันสงสัยลมพัด พายุเข้ามาดิ ปิวเลย เออ อึ๊บ เย้ถึงเส้นชัยแล้วเย้โอ้โห โอ้โหแอคเลยอะแอคอาร์ต โอ้โห ธรรมดา
ในวงสองพัน
โอ้โหเย
เข้าในวงสอง
้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อวอลวอลอันนี้สองเหรอ สนามที่สองเหรอ อ๋อนี่มีสนามแข่งด้วย โอ้โห
เดี๋ยวพ่อจ๋า
โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลองมาเล่นกันดู สนุกมาก <laughs> คลายเครียด ไปแล้วครับ